สวัสดีครับ มาปะกับศักแลเนาะ ยามแลงๆ เนาะ วันนี้ศักแลทอดป๋าครับ นี่ ป๋านิลเนาะ หมักเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อ วันนี้ศักแลจะทอดหื้อผ่อครับ นี่ใจ๋ใช่ยากเนาะ ป๋าทอดครับผม เปิดแก๊สเรียบร้อย เอาน้ำมันใส่ เร่งแก๊สให้มันหน่อย ใส่น้ำมันลงไปครับผม นะ น้ำมันเราก็จะใช้ประมาณนี้เนาะ ส่วนป๋าเป็นป๋านิลครับวันนี้เนาะ อยากกินทอดป๋า นะครับ รอน้ำมันเดือดก่อน เดี๋ยวเราเอาป๋าใส่เลยเนาะ น้ำมันยังบ่เดือดเด้อ รอสักกำครับผม มาครับ ตรงนี้น้ำมันเราก็ได้ฮ้อนแล้วเนาะ นะ เดี๋ยวเราจะเอาป๋าใส่นะครับเนาะ น้ำมันร้อนเรียบร้อย ป๋าที่เราหมักเครื่องเรียบร้อย ใส่ครับผม ใส่ป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะ ป๋านิลทอดครับวันนี้ ป๋านี่ก่อนที่เราจะทอดนะครับเนาะ เอาแป้งโคกิหรือว่าแป้งทอดใส่นะ เอาคลุกๆๆ ให้หน่อยจะได้บ่ติดหม้อขางเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ แต่เราต้องหมั่นเล่นน้ำมันมันตลอดเนาะ ถ้าเราบ่เล่นมันจะติดตรงพื้นนะครับเนาะ มันก็จะประมาณนี้ครับ บ่ยากทอดป๋า แต่คนเยียะบ่จ้างมันตึงยาก ถ้าคนเยียะจ้างมันตึงบ่ยากครับผม เนาะ อยู่ที่คนเยียะเป๋น นะครับ จะอัปเดตให้เรื่อยๆ เนาะ ทอดป๋าจนมันจะสุกเนาะ นะครับ อัปเดตสถานการณ์ป๋าทอดของเราก่อนเนาะ ทอดไปได้เผิกเดียวอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะปิ้นก่อนเนาะ กลับด้านครับผม มันก็จะประมาณนี้เนาะ หนังอาจจะหายไปหน่อย ป๋ามันตัวใหญ่ครับผม ที่จริงนี่ถ้ากกได้แล้วมาทอดนี่เหมาะขนาดนะ กกเป็นตอนเป็นตอนเนาะ อี้ก็ได้อยู่ครับ เนี่ย ทอดกิ๋น บ่ใจ้ทอดขายเนาะ ทอดสุกกำด้านกำด้านเนาะ เดี๋ยวศักแลอัปเดตให้ไปเรื่อยๆ ครับผม นะครับ อัปเดตสถานการณ์ป๋าทอดของเรานะ ใกล้สุกแล้วเด้อ ต้องให้มันสุกแต๊ๆ นะครับเนาะ นี่ ปีนทางร่อง สวยงามครับ เสียดายแต่เมื่อกี้ขาคนทอดกับแขนคนทอดมันเติดกล้องไปหน่อยเนาะ ขอสุมาอภัยเอฟซีด้วยเนาะ มันก็ลึกซักครับเพื่อนๆ ไปครับ เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์รอบสุดท้ายเนาะ มาครับ ป๋าของเราสุกแล้ว เดี๋ยวออกแล้วเด้อ เรียบร้อยครับผม มันก็จะประมาณนี้เนาะ นะ ป๋าทอด ปลานิลทอดครับผม สูตรแม่บ้านเนาะ ไม่ใช่สูตรศักแลครับ นะ เรียบร้อย มันก็น่ากิ๋นอยู่ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามศักแลด้วยเนาะ ทำมา 200 กว่าคลิปละ คนติดตามก็ยัง 500 ปลายไปได้อยู่ ยังบ่ถึง 600 เตื้อเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋ศักแลเตื้อเด้อ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ